กราบเรียนท่านประธาน ขอเป็นลมแป๊บหนึ่งค่ะท่านประธานตวงท่านอภิปรายซะจนดิฉันไม่กล้าจะอภิปรายต่อไปแล้วเพราะว่าได้เนื้อหาใจความครบถ้วนกระบวนการแต่นี่จะขออนุญาตเรียน เรียนท่านประธานและท่านปยปและสภาพัฒน์แล้วก็คณะกรรมการปฏิรูปนะคะดิฉัน เน้นเรื่องการ การติดตามร่างพระราชบัญญัติการศึกษาพศจุดๆๆนี้มาตั้งแต่คราวที่แล้วเส้นทางการเดินของ ของพระราชบัญญัตินี้ก็นำเรียนไปแล้วในคราวที่แล้วนะคะวันนี้อยากจะเรียนรายงานความคืบหน้าในการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศมีสองประเด็นค่ะ ประเด็นการปฏิรูปการศึกษาและการเรียนรู้โดยรวมของประเทศโดยพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับใหม่ฉบับใหม่คือฉบับที่ท่านท่านตวงอันทชัยขออนุญาตเอ่ยนามท่านท่านเป็นประธานกรรมาธิการ ฉบับใหม่แปลว่าเราก็จะต้องรวมสิ่งที่ท่านพูดทั้งหมดนี้มาเรียบเรียงและก็ทำเรียงร้อยกันใหม่ เพื่อที่จะได้เป็น ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาที่ฉบับปฏิรูป การศึกษาของประเทศนะคะ และกฎหมายฉบับรองที่เราจะต้องติดตามต่อไปอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนว่า เราจะต้องติดตามเรื่องการปฏิรูปการพัฒนาเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียนซึ่งเด็กเล็กศูนย์ถึงหกขวบ มีความสำคัญต่อ การเรียนการสอนการเรียนในอนาคตและ อนาคตของชาติในต่อในในในอนาคตนะคะ การปฏิรูปและ เด็กเล็กทั้งหลายนี้นะคะ จะพูดทีหลังก็จะมาขอพูดเรื่องของประเด็นที่หนึ่งคือการปฏิรูป ระบบการศึกษาและการเรียนรู้โดยรวมของประเทศโดยพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ฉบับใหม่นะคะ เราติดตามไปนะคะท่านประธานขาผลการดำเนินงานนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดคณะกรรมการอิสระปฏิรูปการศึกษาได้เสนอร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศจุดจุดจุดนี้นะคะต่อท่านนายกรัฐมนตรี มาจนถึงปัจจุบันวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านประธานคะ เส้นทางการ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ตั้งแต่คราวก่อน ตอนนั้นมันปีกว่าๆตอนนี้ท่านขาผ่านมาแล้วสองปีห้าเดือนค่ะยังไม่ไปถึงไหน ยังไม่สามารถเข้าสู่การพิจารณาของฝ่ายนิติบัญญัติเลยค่ะท่านคะคือดิฉันอ่อนเพลียและละเหี่ยใจจริงๆข้อสังเกต แผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษานั้น กำหนดให้มีร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศ จุดๆๆนี้และจะต้องมีประเด็นการปฏิรูปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งกำหนดระยะเวลาให้แล้วเสร็จ ในไตรมาสที่ สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เอ่อ ถ้าจำได้ก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วนะคะท่านประธาน ทำไมเราจะต้องติดตามเพราะว่า ผ่านมาแล้วก็ยังไม่ไปไหน เป้าหมายค่ะ เราจะต้องให้ประเทศไทยมีการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ซึ่ง เป็นกลไกสำคัญต่อการบริหารและจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตามที่ท่านประธานตวงได้อภิปรายก่อนหน้านี้ ต้องมีตัวชี้วัด นี่ตัวชี้วัดคืออะไร ตัวชี้วัดก็คือกฎหมาย การปฏิรูปใดๆก็ตาม ถ้าไม่มีกฎหมายกำกับ ปฏิรูปไม่ได้ นะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาที่ได้รับการจัดทำปรับปรุงแก้ไขให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นโดยเร็วไว แต่ถ้าร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติไม่เกิดขึ้น ก็ไม่มีตัวชี้วัดก็ไม่เกิดอะไรก็ไม่เกิดนะคะ ทีนี้ก็ ต่อมาเราก็มานั่ง ประชุมกันว่าข้อเสนอแนะค่ะท่านประธาน เราจะต้องเร่งรัดกระบวนการเสนอร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศจุดๆๆคือคือจริงๆแล้วเนี่ยเร่งรัดมานานละจนสองปีห้าเดือนแล้วก็เร่งรัดต่อไปนะคะ ให้เข้าสู่การพิจารณาของฝ่ายนิติบัญญัติ โดยเร่งด่วนคือพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็รู้สึกจะเจ็บคอ พูดไปก็เหมือนเดิมไม่ไปไหนนะคะร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ทราบว่าไม่แน่ใจว่าท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาได้ส่งไปที่ครม.บัดนี้อยู่ที่ครม.อยู่ที่ท่านนายกจะสั่งการส่งต่อ ไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันเวลานอเมื่อไหร่ไม่ทราบ ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะเพราะยังอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนนะคะ ดิฉันก็จบแค่นี้ค่ะการติดตามร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ จากนั้นต่อมาก็อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ฉัน concern ขอโทษสิ่งที่ดิฉัน คิดอยู่เสมอมาว่าต่อไปก็คือเรื่องของการปฏิรูป การปฏิรูปการพัฒนาเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียน ถ้าเมื่อกี้นี้ท่านตวงอันทชัยได้ท่านพูดแล้วว่าเด็กเล็ก ปัจจุบันนี้เรียนออนไลน์ไม่ได้มีการพัฒนาใดๆทั้งสิ้น ทุกท่านมีหลานจะเข้าใจได้ว่าอยู่บ้านก็อยู่กับพี่เลี้ยงพ่อแม่ทำงานเขาไม่ได้มีการพัฒนาใดๆทั้งสิ้นคิดไม่ออกว่าอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเด็กยุคโควิดนี่จะเป็นเช่นไรนะคะเราก็เลยติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะคะ ผลการดำเนินงานของการปฏิรูปพัฒนาเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียนนี้ ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ก่อนร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติออกก่อนแม่ลูกออกมาแล้วนะคะแม่ยังไม่มา จากนั้นมาเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ระหว่างนั้นถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ยเพิ่งจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย แต่งตั้งคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจสองคณะ เพิ่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการอีกหกคณะ แต่งตั้งทำอะไรคะ พฤศจิกาพอเดือนประชุมกันจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น เพิ่งจะเสนอร่างแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย ฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต่อคณะรัฐมนตรี แต่ยังไม่ถึงคณะรัฐมนตรีนะ อยู่ระหว่างทางไปเรื่อยๆ ขึ้นรถ รถไฟฟ้ารถอะไรไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงครม.แต่ทำเสร็จแล้วกำลังเดินทางไปนะคะ เพื่อที่จะได้ประกาศใช้นะคะ ข้อสังเกตค่ะท่านประธานคะ ตั้งแต่ธันวาหกสามถึงหกสี่ สถานการณ์การศึกษาส่วนใหญ่ถูกปิด สถานศึกษาส่วนใหญ่ถูกปิดค่ะ เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้การดำเนินการพัฒนาเด็กปฐมวัยหยุดชะงัก การจัดสรรงบประมาณไม่เพียงพอ การนี้จะส่งผลต่อเด็กปฐมวัยจำนวนมากถึง สองจุดหก ล้านคน มีการเรียนรู้ที่ลดลง ขออนุญาตใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ คือ learning loss ประสิทธิภาพการเรียนการสอนก็ไม่เพียงพอ ทั้งนี้ก็เพิ่มความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอีก เกิดผลกระทบการพัฒนาเด็กทุกช่วงวัยที่อยู่ในระบบการศึกษานี้เรายังไม่นึกถึงเด็กนอกระบบนะคะ ข้อเสนอแนะค่ะ ควรเร่งรัดขับเคลื่อนร่างแผนการพัฒนาเด็กปฐมวัย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งยังคงค้างอยู่ระหว่างการดำเนินการส่งไปครม.สอง ต้องเร่งรัดดำเนินการเพื่อรองรับการบูรณาการ การทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ที่สำคัญคือให้มีคณะกรรมการติดตาม การดำเนินงานตามแผนอย่างกระชั้นชิด สาม เร่งแก้ไขปัญหาอันเกิดจากสถานการณ์นี้ สถานการณ์อะไรคือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กระทบต่อเด็กปฐมวัย เด็กรุ่นใส่แมสเนี่ยแหละค่ะท่านประธาน ทั้งนี้เรื่องการจัดการศึกษาและการจัดสรรงบประมาณก็ต้องตามมาอย่างชัดเจน มิฉะนั้นการปฏิรูปการศึกษาก็จะไม่สำเร็จลุล่วง เอ่อ ขอจบการอภิปรายสั้นๆเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะท่านประธาน